คุณน็อตคะเขามีการแคนดิเดตตัวนายกเรียนอยากทราบคุณน็อตจะเออเสนอตัวเองเป็นนายกเลยไหมคะ
ถ้าผมได้ยี่สิบห้าเสียงผมก็คงเสนอตัวเองเป็นนายกครับ
คุณจะมาได้ยี่สิบห้าได้ไงตอนนี้คุณมีแค่สิบ
เดี๋ยวก็หาได้
จริงเหรอในเวลาไม่กี่วันคุณจะหาได้เหรอทั้งประเทศ
อาจารย์ อาจารย์เอาไหมล่ะ
เรียนเหรอคะตอนนี้สมาชิกพรรคของคุณมีสักกี่คนคะ
ถ้าสมาชิกเนี่ยมี สามพัน ครับแต่ถ้าคนที่ลงสมัครเนี่ยตอนนี้มีประมาณสิบคนครับ
แค่สิบคนเอง
ครับ
ทำไมมันน้อยอย่างนั้นล่ะคะ
เราต้องหาคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันกับเราคุยกันรู้เรื่องเข้ามาแล้วเข้ามาช่วยกันแก้ปัญหาเข้ามาทำงานการเมือง
ไม่ใช่ไม่มีเงินไปดูดเข้ามาละคะคนอื่นก็ใช้เงินดูดกันแพงๆน็อตก็คงจะแบบกระเป๋าแฟบสู้เขาไม่ไหวละสิ
ไม่มีครับไม่มีจริงๆครับ
เหรอ อะไรใครจะมาอยู่กับคุณล่ะคะ
ก็เป็นเด็กรุ่นใหม่เป็นคนรุ่นใหม่ที่ ไม่ได้สนใจในตัวเงินนะฮะ
ขอโทษนะคะคุณจะมีการเปิดตัวสสเพิ่มไหมคะคุณน็อตเดียนละห่วงใยค่ะ
อ่าไม่มีครับก็มีแต่พวกเรานี่แหละฮะรวมถึงบิ๊กเนมต่างๆก็ไม่มีครับ
เหรอคะ เดียนได้ข่าวว่ามีท่านพิเชษนะคะยอมออกจากพลังประชารัฐมาร่วมหัวจมท้ายอะไรกับพรรคเปลี่ยนเออทำไมเข้ามาเชื่อคลมคุณล่ะคะคุณไปหลอกอะไรเข้ามา
ไม่ได้หลอกครับวันนั้นคือเราได้คุยกันครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วแล้วคุณอาเนี่ยได้มาปรึกษาเรื่องอ่าจะส่ง จะส่งสสเขต
ค่ะ
แค่นั้นเลยแล้วเราก็ยังคุยกันไม่จบ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราคุยกันจบแล้วครับคุณอาพิเชษก็ ท่านก็คงจะมีทางของท่าน ส่วนผมก็คงจะเป็นวิธีของเราเองครับ
ค่ะ ค่ะแต่ตกลงแล้วก็มารวมพรรคเดียวกันอยู่ในพรรคเปลี่ยน
ไม่รวมครับ
อ๋อไม่รวมแล้วเหรอคะอุ้ตายเดียนตกข่าวนึกว่าเดียนว่าคุณได้คุณพิเชษมาตกลงไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะคุณจะมีการชวนดาราหรืออินฟลูเอนเซอร์หรืออะไรต่ออะไรในวงการบันเทิงมาช่วยคุณสร้างคอนเทนต์หลอกลวงเอ้ยสร้างคอนเทนต์ให้ประชาชนเชื่อถือไหมคะ
เราคง ไม่ต้องการคนมีนามสกุลดังๆเข้ามาครับ
ค่ะ
เราต้องการคนที่ทำมาหากินคนที่รู้ปัญหาดีมาช่วยเราแก้ปัญหา
อ๋อไม่มีคนไม่มีนามสกุลดังๆใครจะรู้จักเวลาไปขึ้นป้ายว่าใครอะคนนี้ใครอะลูกเต้าเหล่ากอใครจะมาเป็นสสอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ควรจะมี คนที่ติดตามและรู้ปัญหาอยู่
เหรอคะ
ติดตามเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
วันก่อนเดียนได้คุยกับคุณสันทนะนะคะเขาก็ยังไม่มีพรรคเลยคุณไม่คิดจะไปชวนเขามาเหรอคะ
ครับ ผมยังไม่คิดหากินทางนั้นครับ
หากินทางไหนเหรอคะ
ทางนั้นแหละทางที่แบบไปทักทายคนนู้นคนนี้
อ๋อ
เรายังเรายังเรายังไม่หากินทางนั้นเราไม่เอา
เหรอคะเออเดียนถามคุณน็อตตรงๆนะคะ
ครับ
อันนี้แบบไม่ได้อะไรกันนะคะ
ครับ
เดียนเชียร์คุณค่ะมานั่งคุยกันแบบนี้แต่เดียน ห่วงค่ะประสบการณ์ทางด้านการเมืองคุณน้อยไปไหมคะ
ครับ ตอนผมทำลอตเตอรี่ออนไลน์ผมไม่รู้เลยนะแล้วผมก็ใช้เวลาในการศึกษา
ค่ะ
ทางการทำการเมืองก็เหมือนกันผมยอมรับว่าตอนนี้ผมไม่มีประสบการณ์ทางด้านการเมืองเลยแต่ผมคิดว่าผมศึกษาไม่น่าจะเกิน
ค่ะ
สองสาม เดือน
ค่ะทีนี้เดียนถามก่อนนะคะคุณมีที่ปรึกษาไหมคะเพราะว่าคนอื่นเขาก็มีที่ปรึกษาพรรคมีอะไรต่ออะไรเพื่อช่วยเหลือคุณคุณมีไหมคะคุณน็อต
ตอนนี้เรายังไม่มีครับเราก็ปรึกษากันเองนี่แหละครับแต่ว่าเราก็ยินดีที่จะเปิดรับ ท่านผู้มีความรู้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาเราอยู่เหมือนกัน
ค่ะ